ปาล์มนะครับผมนะฮะแล้วก็รถนี้วันนี้เรามากับรถขุดซานินั่นเองนะฮะหรือว่าซานี่นะครับผมนะฮะแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น YS 215C นะครับผมนะฮะก็เป็นรถแจกของ บังเดิลแมคโครนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ก็ยังแจกอยู่นะยังทันอยู่นะครับผมนะฮะ <laughs> รถแจกไว้นานแล้วนะครับผม ก็ทีมงานรถดำของเราก็สอเจ้าเอ้ย <laughs> เก้าเจริญภูมินะครับผมนะฮะรถเสียหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะเป็นร็อกกี้นะครับผมแล้วก็มากับคู่หูนะฮะ เดก้า270ของเสียแบงค์นั่นเองนะครับผมนะยังออกงานด้วยกันอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะ <laughs> ก็มากับปาล์มครับผมนะฮะคันนี้มากับแมคโครนะฮะก็มีช่องของปาล์มนะผมเข้าไปติดตามได้เลยนะเดี๋ยวแปะภาพไว้นะครับผมใต้ ข้างๆนี้เลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ นี่ สตาร์ทเครื่องก่อน โอ้โหเสียงเครื่องแมคโครนี่ยังดังเลยทุกคนนะ <laughs> รถนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ยังแบบว่าแกะกล่องเลยอ่ะโอ้โห ยังไม่ได้ออกงานมาก่อนเนี่ยเพิ่งออกมานะเพิ่งจะไปดาวมาเลยนะฮะ <laughs> ประมาณไหนประมาณไหน ต้องตั้งแบบตรงๆอ่ะถึงจะง่ายนะ ไม่มีแตรนะเสียงรถไอ้รถนี่ไม่มีแตร รถแมคโครไม่มีแตร <laughs> ลองกดดูแล้ว แจ๋วครับผมมุมนี้เหมาะมากเลยนะ รถมันตั้งไม่ค่อยได้นะทุกคนนะฮะไม่รู้เป็นไรนะฮะ <laughs> น่าจะ บักเล็กน้อยนะขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับผมนี่ยืนดูมุมนี้ดีกว่านะฮะสวยงามครับ มันตักแล้วมันกระดกเนาะ <laughs> มันมีกระดกแบบนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ก็พอได้พอได้ สวยงามครับผม คนขับนี่มืออาชีพฮะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ อันนี้ปาล์มได้ใช้ไมค์ไหมมันพูดมันไม่ค่อยได้ยินเนี่ย เสียงมันเบา ไมค์ของโน้ตบุ๊กอะ ไมค์ของหูฟังใช่ไหม แต่เสียงมันไม่ค่อยออก ไมค์พวกนั้นมัน ต้องใช้โปรแกรมมันนี่ช่วยด้วยไอ้ Voicemeeter ได้ใช้ป่ะ ต้องใช้ Voicemeeter ในการมันดูดเสียงเราได้ด้วยนะ ปรับเสียงได้ โอเคครับผมหน้างานของเรานี่ก็ เหมือนจะเขาสร้างเหมือนจะเปิดห้างนะครับผมนะฮะเราก็ไปรับงานนะฮะเทดินรับเหมานะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าสายงานเรานะครับ เป็นยังไงนะครับผมระหว่างรอรถนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการบินไปเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ <laughs> ไปเลยครับผมหน้างานของเรานะฮะนี่นะฮะ นี่ครับผมเป็นไซต์เดียวว่า นี่เลยนะครับผม จะสร้าง ห้างนะครับผมเลย ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถแล้วกัน นี่ รถมันไหลนะครับผมต้องแบบว่าคอย ถอยตลอดเลยนะฮะ มันบั๊กนะครับผม <laughs> ตัวกระดกตัวกระดกนะฮะ คันนี้นี่เป็นแบบว่าเดิมๆเนาะยังไม่แต่งอะไรครับคันนี้นะฮะ น่าจะเต็มแล้วมั้งเต็มแล้วเหรอ เทไม่ได้นะครับผมเต็มแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวถอยรถให้ปาล์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาถอยเองใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปเลยคันแรกครับผม นี่สามชาสักหน่อยนะฮะ ที่เราวิ่งเลนไหนวะลืมเลยเนี่ยขวาใช่ไหม <laughs> อ๋อ <laughs> มาผิดเลนอีกแล้ว <laughs> ขับขวาเลนซ้ายเนาะ ถูกเปล่าวะซอยนี้น่าจะซอยนี้แหละ ซอย127นะครับผมพระราม8อะไรนะ <laughs> ไปกันเลยครับผมหลังเซเว่นนะฮะ หลังเซเว่นเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ เซเว่นเราก็เพิ่งจะสร้างกันนะฮะยังไม่มีของขายกันนะ <laughs> ไปก็ไป นี่ก็เป็นแมปของน้องมะตูมนะผมนะฮะก็เป็นแมปที่ขายนะครับผมนะใครที่สนใจนะฮะ ก็ติดต่อทางเพจผมก็ได้นะผมเดี๋ยวจะให้ลิงก์ของเฟซมะตูมไปนะครับผมนะฮะก็หน้างานนี่เยอะมากเลยนะผมมีเกี่ยวข้าวขุดดินนะฮะ ซื้อไปเล่นแบบว่ากับทีมงานนี่ คุ้มแน่นอนครับผมราคาไม่แพงนะ200เองนะฮะ <laughs> ตรงนี้เลยลูกพี่10 ล้อดำร็อกกี้เราเนี่ยนะเท่ๆเลยคันนี้ นี่พอดีว่ะประมาณ 6,000 น่ะกำลังโอเคเลย 60,000 60,000 พูดผิดนะฮะ เรียบร้อย1คันรถครับผม เนี่ย ต้องแวะดูก่อนนะเผื่อว่าลืมกดอัดในงานเข้าเลย <laughs> เล่นกับจบคลิปลืมอัดในงานเข้าเลยนะ วันนี้เราจะวิ่งกันประมาณ คนละ3เที่ยวนะทุกคน นะฮะก็ระหว่างนี้ก็น่าจะสลับรถได้พอดีนะ ระหว่างที่ขากลับนะ โอ้โหเสียงนั่นเลย หน้าดินแข็งเนาะมันแบบว่าดินเขาแบบทิ้งไว้นานแล้วอ่ะ <laughs> ดินค้างปีนะฮะ รถงัดนี่โห ฟันเกือบหักนะ <laughs> นี่รอตรงนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นเดก้าครับผม270เนี่ย ใครที่สนใจอยากทำสั่งอยากสั่งทำรถเนี่ยครับผมติดต่อทางเพจได้ที่ได้เลยนะ ก็ใครที่สนใจหมดนะครับผมรถเกียร์หมดรถดำรถแมคโครไม่มีนะฮะ <laughs> มันก็ได้ทำนะแมคโครเพราะว่า รายละเอียดมัน เราไม่ใช่แนวถนัดของเราเนาะเราก็ ทำ ส่วนมากผมทำรถเกี่ยวนะฮะ ส่วน10ล้อนี่ก็มีบ้างนะครับปะปลายนะก็ตัวอย่างคันนี้เลย เสียบแบงค์เนี่ยผม นี่ก็ รถที่ทำตามรถจริงเนี่ยผม แกะแบบมาจากรถจริงเลยนะลายนะ ในส่วนของลายแล้วก็ในส่วนของอ c เซสซอรี่ในการแต่งเนี่ยผมนะ ไอ้ประมาณนี้เลยนะ เต็มยังเต็มยัง เดินรอบเบาก็ได้นี่โอ้โหเสียงดังมากเลยคันนั้น <laughs> ดูทุกคนกระดกเลยนะฮะ ตักไม่เข้านะ ยังโหดยังโหด คันนี้ไหลเปล่าคันนี้ ไหลเหมือนกันนะฮะเพราะว่า หมดต้นแบบนี่คันเดียวกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องหาหมดต้นแบบคันใหม่ที่มันไม่ไหลแล้วแหละ อันนี้ก็หมด รถที่เขาแจกกันนะฮะรถบุรีรัมย์นะฮะ <laughs> ยอดฮิตเลยนะไฟบุรีรัมย์นะฮะ รถแห่งตำนาน <laughs> ใครรู้วิธีว่า แก้ไม่ให้รถไหลก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> จะช่วยกันนะผม ว่าคลิปนี้น่าจะ ได้วิ่งกันคนละเที่ยวแล้วนะดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ ก็ปล่อยให้ทีมงานเขาทำงานต่อนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้เปิด ไอ้นี่มันก็เลยดูอันนี้ไม่ได้ ดูความจุเดี๋ยวลองเปิดนะฮะ ไหนมาเปล่า อ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว นี่บงกี้เดียว เรียบร้อย ไปครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มารีวิวสักคนละเที่ยวเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอัดเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> กี่นาทีแล้ว เฮ้ย ขับยังไงเนี่ยขึ้นฟุตบาทเลย พี่ ยางเกือบหลุดนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาอัปเดตรถดำใหม่นะครับผมนะฮะมาแบบว่าเอารถใหม่มาเล่นเรื่อยๆนะครับผมนะรอติดตามกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันไหนเนาะก็เดี๋ยว มีหลายหลายคันนะที่ผม ดูใน YouTube นะผมแล้วก็ชอบนะ ส่วนใหญ่รถ ผมจะดูในคลิปใน YouTube ครับผมแล้วก็เจอรถที่ถูกใจผมก็เอามา แกะแบบเลยครับผมนะฮะ นี่ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> ก็ขออนุญาตไปทางเจ้าของรถด้วยแล้วกันนะฮะถ้า บังเอิญแวะเข้ามาดูนะครับผมนะ <laughs> ก็เป็นที่น่าภูมิใจเนาะว่ารถตัวเองนี่ได้ลงมาอยู่ในเกมครับผมนะฮะ <laughs> นี่ วันนี้เรามาแม่เดี่ยวเนาะไม่ได้เอาลูกมานะครับผม อันนี้เขาให้ขึ้นไปด้านบนได้นี่หว่า <laughs> ขึ้นไปด้านบน โอ้โหไม่น่าไหวฮะ ไม่น่าไหว ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า เยอะเฮ้ยจะถอยขึ้นไปทำไมนักหนา โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมภารกิจวันนี้นะฮะ กับทีมงานของเรานะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วกันนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมกับปาล์มก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ